เฮล่าแกดูป้าแม่บ้านคนนั้นสิทำตัวลับๆล่อๆอีกแล้วอ่ะจริงด้วยต้องทำอะไรไม่ดีแน่เลยอ่ะฉันว่าเรารีบไปฟ้องเจ้านายกันเถอะสวัสดีครับคุณลูกค้าต้องการอาหารอะไรเพิ่มแจ้งพนักงานเราได้เลยนะครับ ครับเจ้านายคะเจ้านายมีอะไรหรอครับป้าแม่บ้านที่ทํางานตําแหน่งพนักงานล้างจานให้เราเขาแอบออกจากร้านเวลางานแล้วก็ทํำตัวลับๆล่อๆทุกวันเลยค่ะฉันว่าเราต้องรีบแจ้งฝ่ายบุคคลให้ไล่เขาออกได้แล้วนะคะใช่ค่ะเจ้านายไม่ต้องเรื่องนี้เดี๋ยวผมจัดการเองพวกคุณสองคนทํางานต่อเลยครับค่ะ ครับคุณนพส่วนเรื่องการประชุมของเราเนี่ยผมต้องขอเลื่อนออกไปก่อนนะครับพอดีว่าผมมีธุระต้องจัดการนะครับอ๋อครับถ้าอย่างนั้นก็เป็นอาทิตย์หน้าแล้วกันนะครับได้เลยครับขอบคุณมากเลยนะครับคุณนพมะนาว มะนาวรอยายนานไหมลูกนี่มะนาววันนี้ที่ร้านก็ทำซาลาเปาไส้หมูของโปรดหนูไงหนูก็รู้ว่าซาลาเปาที่เนี่ยอร่อยที่สุดหรืลองกินสิ วันวันก็ให้หนูกินแต่อาหารเหลือของพนักงานหนูกินทุกวันจนเบื่อแล้วเนี่ยมะนาวทำไมไม่โตสักทีกที่มันอร่อยมากเลยนะ หนูนี่เขาเป็นยายของหนูเหรอใช่ค่ะแล้วทำไมหนูต้องทำแบบนี้ด้วยละ่ะก็ตั้งแต่ที่เราย้ายมาอยู่ที่นี่ยายก็จะเก็บอาหารมื้อเที่ยงที่ทางร้านใจให้กับพนักงานเอามาให้หนูกินทุกวันส่วนเงินที่ได้ ยายก็ต้องประหยัดอดออมเพื่อที่จะส่งหนูเรียนถ้าเกิดว่าหนูไม่ทำแบบนี้ยายของหนูก็จะไม่ยอมกินอะไรเลยแล้วพ่อแม่ของหนูล่ะก็ตั้งแต่ที่พ่อกับแม่ของหนูเลิกกันก็ไม่มีใครสนใจยายดีหนูเลย มีแค่ยายขนูนี่แหละค่ะที่เลี้ยงดูหนูมาตั้งแต่เด็กจนโตยายให้หนูทุกอย่างเท่าที่ยายมีหนูอยากตอบแทนยายหนูอยากให้ยายหนูกินอิ่มบ้างพี่ต้องขอโทษนะที่ถาแบบนี้ าาาาสรารปาวลูกนี้คงจะเย็ยนหมดแล้วมั้งครับผมขอลองชิมหน่อยนะเจ้านายคะฉันขอโทษค่ะฉันรู้ค่ะว่าฉันไม่ควรขโมยของจากในร้านมาแบบนี้ป้าครับป้าทำงานที่ร้านได้กี่เดือนแล้วล่ะครับเจ้านายคะอย่าเล่ฉันออกเลยฉันขอร้องฉันมีภาร,ระเยอะ งานหนักงานเบาฉันก็ไม่เคยเกี่ยงงานสกรปรกฉันก็ทําได้นะคะเจ้านายอ,อย่าไล่สนุกเลยฉันขอร้อง啊ป้าครับป้าเข้าใจผิดแล้วล่ะครับ<ม>ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปผมอนุญาตให้ป้าพาหลานสาวของป้ามาทานข้าวที่ร้านได้เลยนะครับจริงเหรอคะจริงสิครับ ป้าเป็นพนักงานที่ร้านของผมเราก็เหมือนครอบครัวเดียวกันแค่เพิ่มจานเพิ่มช้อนมาอีกชุดก็แค่นั้นแต่ผมมีข้อแม้อย่างหนึ่งนะครับข้อแม้ข้อแม้อะไรคะช่วงวันหยุดป้าต้องพาหลานสาวของป้ามาช่วยงานที่ร้านด้วยนะครับแต่ป้าไม่ต้องห่วงนะผมให้ค่าจ้างปกติเลยได้เลยค่ะได้เลยค่ะเจ้านาย ขอบคุณมากๆากเลยนะคะขอบคุณค่ะเจ้านายเออ้าไปทำงานต่อแล้วนะคะเดี๋ยวสิครับป้ามาดูนู่นสิครับ